การดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์นะคะ อันนี้เมื่อกี้ที่คุณหมอแนะนำไปนะคะ ก็คือเรื่องของโภชนาการก็สำคัญ ดูแลตัวเองระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ถ้าคุณแม่เกิดมีภาวะแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์ ปัญหาคือแม่กับลูกจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ลูกของคุณแม่ต้องได้รับการรักษาที่ตึกเด็ก คุณแม่จะต้องอยู่ที่ห้อง สมมติว่าห้องพิเศษ เราจะไม่ได้กันกินนม ไม่ได้กอดกัน ไม่ได้โอบกอดเนื้อแนบเนื้อ ขาดการกระตุ้นการหลั่งของน้ำนม น้ำนมจะมาช้า แล้วถ้าคุณแม่อย่างเช่นปัญหาภาวะแทรกซ้อน เช่น ตกเลือดหลังคลอด สมมติว่าคุณแม่กิน กินเยอะ กินเยอะแล้วลูกตัวใหญ่ ออกมาลูกสี่โลกว่า ภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาหนึ่ง โอกาสตกเลือดสูง ลูกติดไหล่ เกิด บาดเจ็บที่หัวไหล่ อย่างนี้ต้องไปรักษานะคะ อ่า แม่มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์อีก อย่างนี้นะคะ ปัญหาต่างๆมันตามมาเยอะนะคะ ดังนั้นการดูแลตัวเองระหว่างตั้งครรภ์คือสำคัญ แต่ถ้าเกิดปัญหาใดมันเกิดขึ้น อันนั้นเราก็ต้องยอมรับนะคะ แล้วก็ต้องแก้ไขกันไปนะคะ วางแผนคลอดบุตร การคลอดบุตรที่สนับสนุน การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่คือการคลอดธรรมชาตินะคะ เราต้องวางแผนแต่ว่าถามว่าจะผ่าได้ไหม แล้วโอกาสเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จไหม ก็ได้ เพราะทุกวันนี้ก็ผ่าเยอะแหละ แต่ถามว่าดีที่สุดก็คือคลอดธรรมชาตินะคะ